อร่อยขนาดนั้นเลย โอ้โฮ อื้อฮือ
เอาเวลากินก้าน
กินก้านเหรอแล้วเป็นไงบ้างคะกินได้ไหม
ครับ อร่อย
อ๋อ ก้านก็อร่อยเหรอคะ
มาดูนะ
อืม
ถ้าแบบนี้มันไม่ได้
อืม อือฮึ เออ ถือแบบที่แม่สอน เยี่ยม <laughs> รสชาติเป็นยังไง
แม่ดูโดนที่รักเจาะ
<laughs> กระรอกน้อย อะ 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 ทำหน้า <laughs> มันเป็นยังไงคะ มันเป็นยังไง รสชาติมันเป็นยังไง อืม รสชาติมันเป็นยังไง คุณยุงไม่มากัดกันนะ
แม่
ครับ
การ
อืม โอเค